โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ตั้งอยู่เลขที่ 240 หมู่ที่ 9 ตำบลรอบเมือง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด มีเนื้อที่ทั้งหมด 136 ไร่ จัดตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2517 เดิมชื่อ โรงเรียนหนองพอกวิทยา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 ปัจจุบัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผ่านการประเมินและรับรองมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนรอบที่ 3 เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนวิถีพุทธ เป็นสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนรักการอ่าน เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล และได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ OBEC QA เป็นสถานศึกษาพอเพียง ซึ่งรอประกาศผลการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ข้อมูลด้านบริบทเบื้องต้น โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย มีอาคารเรียน อาคารประกอบ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการค้นคว้า มีบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ หน้าโรงเรียนติดป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ ป้ายโรงเรียนคุณธรรม ป้ายคุณธรรมเอกลักษณ์ คุณธรรมอัตลักษณ์ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้เรียน ครูและบุคลากรได้ยึดถือปฏิบัติ มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในห้องประชุม ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธงชาติ และพระพุทธรูป ไว้ให้ผู้เรียนและครูได้กราบไหว้ทำความเคารพก่อนเรียน มีห้องจริยธรรม ให้นักเรียนได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอน และวิถีปฏิบัติตามหลักศาสนา มารยาทชาวพุทธ มีแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการบ่มเพาะคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ซึ่งเอื้อต่อการปลูกฝังจิตสำนึกด้านคุณธรรมสำหรับผู้เรียน บรรยากาศของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียน รักษาความสะอาดของห้องเรียน และบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อความร่มรื่นสวยงาม ส่งผลให้ผู้เรียนมีจิตใจสงบ สะอาด เอื้อต่อการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและผู้เรียน ครูรักและเมตตาต่อผู้เรียน ผู้เรียนรักและเคารพครู เพื่อนรักและสามัคคี รุ่นพี่รุ่นน้องมีสัมมาคารวะ บุคลากรในองค์กรมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน มีบรรยากาศของการร่วมมือร่วมใจ ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารโรงเรียน ส่งผลให้บรรยากาศสภาพแวดล้อม บริบทของโรงเรียน เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรมในทุกมิติของการจัดการเรียนรู้ ภาพชุมชนใกล้เคียง โรงเรียนได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ผ่านภาคีเครือข่ายต่างๆ เช่น การเชิญคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมครูและผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ผู้ทรงคุณวุฒิในชุมชน มาร่วมกันประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อศึกษาสภาพบริบทความต้องการของชุมชน ร่วมกันสังเคราะห์แนวทางในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เชิญผู้ปกครองนักเรียนมาประชุมปฐมนิเทศในช่วงต้นปีการศึกษา เพื่อมอบนโยบายการดำเนินงานกิจกรรมของโรงเรียน พร้อมทั้งขอความร่วมมือในการช่วยกำกับติดตามสะท้อนผลคุณธรรมของผู้เรียน เพื่อสรุปผลการดำเนินโครงการในรอบปีการศึกษา การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกัน 3 ด้าน ประกอบด้วย ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ ประกอบด้วยความพอเพียง ซึ่งได้ดำเนินการดังนี้ 1. การสื่อสารสร้างความเข้าใจ ระหว่างผู้บริหาร ครูบุคลากร ผู้เรียน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เพื่อสร้างความตระหนักรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกัน โดยจัดให้มีการประชุมทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในการประชุมประจำเดือน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน สร้างการตระหนักรับรู้ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง เสียงตามสาย ป้ายนิเทศ แหล่งเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อนำคุณธรรมอัตลักษณ์ลงสู่การปฏิบัติจนเห็นผลอย่างชัดเจนในวิถีชีวิต เป็นภาพลักษณ์และวัฒนธรรมองค์กรที่ดี 2. การสร้างแกนนำ ผู้บริหารพิจารณาความเหมาะสมครูแกนนำ เพื่อพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ร่วมประชุมวางแผนกำหนดทิศทางของการพัฒนา และวางเป้าหมายการปฏิบัติอย่างชัดเจน สร้างทีมงานพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียนให้กว้างขวาง แบ่งภาระรับผิดชอบให้ทั่วถึง สร้างการมีส่วนร่วม โดยผู้บริหารมีการติดตาม ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาอย่างสม่ำเสมอ สร้างนักเรียนแกนนำในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาตนเองด้านคุณธรรม เช่นคณะกรรมการสภานักเรียน ประธานห้องเรียน พัฒนาความรู้ความสามารถ และสร้างแรงจูงใจ มีการประเมินความก้าวหน้าของการปฏิบัติงาน สร้างทีมงานให้เข้มแข็ง แบ่งภาระรับผิดชอบงานให้ทั่วถึง ส่งต่อภารกิจให้แกนนำรุ่นต่อไป และร่วมแสดงผลงานความสำเร็จ เพื่อสร้างความภาคภูมิใจร่วมกัน 3. ระดมสมอง เพื่อกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของแต่ละด้าน ทั้งผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียน เพื่อกำหนดเป็นพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของคุณธรรมอัตลักษณ์ทั้ง 3 ด้าน เมื่อจัดประชุมระดมความคิดอย่างรอบคอบรอบด้านแล้ว ผู้แทนกลุ่มผู้บริหาร ครู และนักเรียนนำคุณธรรมเป้าหมายและพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกทั้ง 3 ด้าน มากำหนดเป็นคุณธรรมเป้าหมายอย่างชัดเจน 4. การจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ เมื่อดำเนินการครบตามขั้นตอนของกระบวนการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์แล้ว คณะครูก็จะนำข้อมูลทั้งหมดมาจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ทั้ง 3 ด้าน เพื่อนำไปประกาศให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้ร่วมกันปฏิบัติตามตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ การกำหนดวิธีการบรรลุเป้าหมาย โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรมโรงเรียน โดยได้บรรจุโครงการโรงเรียนคุณธรรม ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อจะได้ดำเนินการจัดกิจกรรมได้อย่างถูกต้อง ผู้บริหาร ครูและบุคลากร ได้ปฏิบัติตนตามตัวบ่งชี้พฤติกรรมเชิงบวก จนเป็นปกติวิสัย เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกาย วาจา และใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา มีสัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส มีจิตอาสาในชุมชน เป็นกัลยาณมิตรของผู้เรียน มีเมตตาธรรม มีความอ่อนโยนอดทนอดกลั้น และเสริมสร้างกำลังใจแก่ผู้เรียนอยู่เสมอ ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย มีวินัยใฝ่เรียนรู้ ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ โรงเรียนจัดให้มีสภาพแวดล้อมทางด้านจิตใจ โดยน้อมนำพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่า ครูรักเด็ก เด็กรักครู ให้นักเรียนมีน้ำใจช่วยเหลือกัน นักเรียนมีความสามัคคีต่อกัน มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน จัดสภาพแวดล้อมทั้งกายภาพของโรงเรียน ให้มีบรรยากาศร่มรื่นสะอาดสวยงามปลอดภัย และจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน บูรณาการคุณธรรมทุกระดับชั้น ในการเรียนการสอนทุกรายวิชา และกิจกรรมเสริมหลักสูตร นักเรียนสามารถถอดบทเรียนด้านคุณธรรม จากการเรียนรู้สู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ผลการดำเนินงานส่งผลให้ นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นไปตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่กำหนดไว้ ครูมีความเข้าใจและร่วมปฏิบัติจนเห็นผล ผู้บริหารดำรงตนเป็นแบบอย่าง สร้างความเชื่อมั่นแก่ชุมชน ครูและบุคลากร ตลอดจนผู้เรียน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนน่าอยู่ แหล่งเรียนรู้เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม ชุมชนสังคมยอมรับและร่วมมือกับกิจกรรมของโรงเรียน ปรับเปลี่ยนวิถีของชุมชนให้มีคุณธรรมนำใจ ร่มเย็นเป็นสุข เกิดองค์ความรู้นวัตกรรม ในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม จากโครงงานคุณธรรมของแต่ละห้องเรียน โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ที่ผ่านการปฏิบัติจริง เพื่อพัฒนาไปสู่การมีคุณธรรมอัตลักษณ์ อันนำไปสู่การเป็นโรงเรียนคุณธรรมอย่างสมบูรณ์ยั่งยืน เช่น โครงงานคุณธรรมบ้านหลังเรียนนาฏมวยไทย ซึ่งได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ของคุรุสภาระดับภูมิภาค และกำลังเข้าร่วมแข่งขันในระดับชาติ โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณธรรมพื้นฐานของผู้เรียน ให้มีคุณธรรมอัตลักษณ์ ซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบ ประกอบด้วยความพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินงาน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ในการดำเนินชีวิตทั้งในโรงเรียนและในชุมชน สามารถดำรงตนเป็นบุคคลคุณภาพของสังคม และธำรงความเป็นชาติไทย ให้วัฒนาต่อไป